สวัสดีครับผม พบกับลุยดะครับผม พรุ่งนี้ก็มาเก็บกู้อาวุธหนักคือเก่าครับผม มาในสวนร้างครับผม สวนร้างสวนกล้วยเก่าเนาะไม่ได้ทำประโยชน์ครับผม ก็เป็นไม้เก่าไม้เดิมที่ผมเคยดักเมื่อปีที่แล้วครับผม จะมีผลงานหรือไม่เนาะก็ไปร่วมลุ้นด้วยกันครับผม ไปเลยครับ มาแล้วครับผม แต้มแรกครับ สายสวยครับผม สายสวยครับ เก็บก่อนครับผม แต้มที่สองครับ สายสวยเลยครับ อ้วนตึ๊บเลยครับ เก็บก่อนครับ ตีไม่อยู่ครับ หลุดไปเลยครับ ส่วนนี้ขี้มีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้น กองมูลเลย ไปต่อครับ หมายแต้มครับ ครับ สายสวยเลยครับ เก็บก่อนครับ มาอีกแต้มครับ ครับ สุดยอดครับ ใสงามๆทั้งนั้นครับ เก็บก่อนครับผม มาอีกแล้วครับ เป็นลูกหนูครับผม นี่ตีไม่อยู่ครับ ลงมานอนเลยครับผม นี่ก็ตีไม่อยู่ครับ ไปต่อครับ อันนี้ก็ตีไม่อยู่ครับ ติดติดกันเลยครับผม กลับตีนกาลงมาเลยครับ ไปต่อครับ นี่ก็ตีไม่อยู่เหมือนกันครับ สามอันติดครับผม นี่ก็ตีไม่อยู่เหมือนกันครับ เอาอีกแล้วครับ สี่อันแล้วครับ ที่ตีไม่อยู่ นี่ก็ตีไม่อยู่อีกครับ โอ้โห ห้าอันติดเลยครับ นี่ก็ตีไม่อยู่ครับผม มาแล้วครับ เดี๋ยวเก็บสักครู่ครับ สายสวยครับ สายสวย เก็บก่อนครับ <coughs> นี่ก็ตีไม่อยู่ครับผม ผลงานครับผม เช้านี้ก็ได้มาหกแต้มครับ หกแต้ม สายสวยๆ ครับผม ผลงานเช้านี้ครับ หกแต้มสวยๆ ครับผม กับหมายทุ่งหญ้า หมายสวนร้างครับผม สวนกล้วย ไม่ได้ทำประโยชน์เนาะ ก็ได้มา 11 แต้มครับ ได้มาหกแต้มครับ ผิดจุดครับ ผิดจุด หกแต้ม ก็ตีพลาดไปเยอะเหมือนกันครับผม พรุ่งนี้ เย็นนี้ก็จะมาที่เก่านี่ครับ เป็นสวนประมาณ 100 กว่าไร่ครับ ยาวยืดเลยครับ เป็นร่องเนาะ ดักง่ายหน่อยครับ ไม่ต้องเดินลุยหญ้าเนาะ เดินเข้าในร่องสวนกล้วยไปเลยครับ ก็ขอบคุณมากครับ ทุกกำลัง ทุกการติดตามรับชมเนาะ อย่าลืมครับ อย่าลืม ถูกใจก็กดไลค์ครับ กดแชร์ได้ครับผม สำหรับเพื่อนใหม่ก็เข้ามาแล้ว ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุยดะหนุ่มสุรินทร์ครับผม ก็วันนี้ต้องขอตัวลาก่อนครับผม ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ